สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง Mathnakrab คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนแคลคูลัสเบื้องต้นนะครับในเรื่องลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนลิมิตใน EP ที่1เนาะเกี่ยวกับลิมิตก่อนนะครับ แล้วก็จะค่อยๆสอนไปเรื่อยๆนะครับอาจจะหลายคลิปหน่อยนะเพราะว่า มันเรื่องค่อนข้างยากแล้วก็เยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูจากคำว่าลิมิตกันก่อน ลิมิตคืออะไรนะครับ ถ้าตามที่เขาให้มานะครับ ก็จะบอกว่าลิมิตเนี่ยคือการศึกษาฟังก์ชันชนิดหนึ่งเมื่อฟังก์ชันเนี่ยเข้าใกล้ค่าค่าหนึ่งแล้วฟังก์ชันจะมีค่าใด ได้ยินไหมครับว่าเข้าใกล้ ค่าค่าหนึ่งนะครับ เข้าใกล้ค่าค่าหนึ่งแล้วเมื่อเข้าใกล้เสร็จแล้วฟังก์ชันนั้นจะมีค่าใด โอเคครับ โดยลิมิตเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของแคลคูลัสนะครับ ทีนี้ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยเราจะยังไม่เข้าใจและยังไม่เห็นภาพนอกจากมาอธิบายเพิ่มเติมกันก่อน มาดูนะครับ ลิมิตนะครับจากรูปนะครับจะเห็นว่า a เนี่ยมันอยู่ตรงตำแหน่งนี้เนาะ อันนี้คือตำแหน่ง a ทีนี้ จำนวนที่จะเข้าใกล้ a เนี่ย มีอยู่กี่ทาง นะครับจำนวนที่จะเข้าใกล้ a เนี่ยมันจะมีทั้งหมดมาจากทางซ้ายใช่ไหมจากศูนย์ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเข้าใกล้ a ไปเรื่อยๆ มาจากทางซ้ายแล้วก็มาจากทางขวา นะครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้อันนี้เนื่องจากว่า a เนี่ยเข้าได้ทั้งหมด2ทาง นะครับอันนี้คือจากเส้นจำนวน x นะ โอเคครับ พอที่เราศึกษาแล้วเนี่ย จะเห็นว่ามันเข้าไป2ทางนะครับ ในค่าค่าหนึ่งเวลาที่เราจะหาว่ามันใกล้เคียงอะไรเหมือนกับค่าประมาณจำนวนเต็ม10อย่างเงี้ยเช่น68ใกล้เคียงอะไร68ก็ใกล้เคียง70อย่างเงี้ยครับหรือ73ก็ใกล้เคียง70อย่างเงี้ยครับคือมันใกล้เคียงได้ทั้ง2ทางนะครับคือทางมากกว่าแล้วก็ทางน้อยกว่านะครับ ทีนี้มันใกล้เคียงแล้วยังไง ทีนี้เรามาลองดูตารางที่1กับตารางที่2นะครับ เราเห็นว่ากำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 2x บวก1จงเติมค่า f(x) เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้2แต่ว่าไม่ใช่2นะ ทีนี้ มาดูนะครับ ถ้าเราศึกษาเรื่องฟังก์ชันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับจะเห็นว่า f(x) มันก็คือ y นั่นแหละนะเราจะได้ไม่สับสนนะครับ y เท่ากับ 2x บวก1เนาะ โอเค มาดูตารางที่1นะครับตารางที่1เนี่ยมันจะเข้าสู่2จากทางซ้ายนะครับ เข้าสู่2จากทางซ้ายทีนี้เราก็มาดูว่า ถ้า x เป็น1แล้ว f(x) จะเป็นเท่าไหร่แล้วก็มาใช้ในสูตรนี้เลยนะครับ ถ้า f เป็น1ใช่ไหมก็จะเป็น2คูณ1บวก1ก็จะมีค่าเท่ากับ3 ถ้าเป็น 1.5 ล่ะ 2 คูณ 1.5 บวก 1 เท่ากับ 4 ไหม ถ้าเป็น 2 ถ้าเป็น 1.8 เนาะก็ 2 คูณ 1.8 บวก 1 เท่ากับ 4.6 ถ้าเป็น 1.9 นะครับก็ 1.9 คูณ 2 บวก 1 เท่ากับ 4.8 1.950 ก็จะได้เป็น 4.9 1.990 ก็จัดเป็น 4.98 แล้วก็ 1.995 ได้เป็น 4.999 จะเห็นไหมครับว่าค่าเนี่ย ค่าของตารางที่ 1 นะครับ ที่มันเข้าใกล้ 2 จากฝั่งที่น้อยกว่า 2 เนี่ย ค่า x มันเข้าใกล้ 2 ค่า fx ที่ได้ก็จะเข้าใกล้ 5 นะครับ ใกล้ 2 แล้วก็ใกล้ 5 มาดูฝั่งที่มากกว่านะครับ ถ้าฝั่งที่มากกว่า ถ้าลองเป็น3กำลัง3คูณ2บวก1เท่ากับ 7 7ให้เขียนก่อนนะครับ ถ้าเป็น 2.5 ก็เป็น 6 2.2 เป็น 5.4 2.1 5.2 2.05 5.1 2.01 5.02 2.005 ได้เป็น 5.001 จะเห็นไหมครับว่าค่าของ x ที่มันเข้าใกล้ 2 จากทางบวกมันก็จะเข้าใกล้ 5 เหมือนกันนะครับของ fx จากตารางที่ 1 นะครับ เรามาเติมในช่องด้านซ้ายนะครับ จากตารางที่ 1 เขาจะบอกว่าเมื่อ x เข้าใกล้ 2 ทางซ้ายหรือทางน้อยกว่า ผมเรียกว่าเป็นทางลบแล้วกันนะครับ ทางลบ ขณะ x เข้าใกล้ 2 แล้ว fx จะเข้าใกล้ 5 ทีนี้ถ้าทางจากมากกว่า ผมจะเรียกว่าทางบวกนะครับ ทางบวก ขนาด x เข้าใกล้ 2 เข้าใกล้ 2 ไปเรื่อยๆเนาะ มันก็จะเข้าใกล้ 5 เหมือนเดิม จะเห็นได้ว่ามันก็จะเข้าใกล้ 5 ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือของลิมิต โอเค ทีนี้ในรูปของลิมิตเนี่ยมันเขียนยังไงนะครับ จากที่เรารู้ว่าลิมิตมันจะเข้าใกล้เท่านี้เท่านี้เมื่อค่าเป็นตัวนี้ตัวนี้นะครับ อ่ะ สมมุติว่า m คือลิมิต m คือลิมิตทางขวาของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวา เวลาที่เราเขียนเราก็จะเขียนเป็นลิมิตภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับลิมิต เขียนเป็น lim นะครับ ลิมิตของ m ของ f(x) นะครับ f(x) ก็เขียน f(x) ตรงนี้ ลิมิต x จะเขียน x เข้าใกล้ a นะครับเท่ากับ m อันนี้คือ การเขียนลิมิตของฟังก์ชันนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า เข้าใกล้จากทางขวาหรือทางบวก ดังนั้นผมจึงเขียนว่าเป็นสัญลักษณ์บวกนะครับ ตรงนี้ มองเห็นไหมเอ่ย สัญลักษณ์บวก ต่อมา n คือลิมิตทางซ้ายของ f(x) ผมเขียนเหมือนกันนะ เป็น ลิมิต ของ f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ลบ3เท่ากับ n นะครับ อ่ะ ทีนี้เข้าใกล้ทางซ้าย ทางซ้ายมันคือทางลบเนาะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราอ้างอิงจากนิยามในหนังสือแล้วนะครับ ก็จะได้ว่าถ้าลิมิตของฟังก์ชันนะครับ ลิมิตของฟังก์ชัน สมมติว่าเป็นลิมิต f ละกัน f(x) นะครับ ที่ลิมิต x เข้าใกล้ a ทางบวก เท่ากับลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางลบนะครับ จะได้ว่ามันจะมีค่าเท่ากับ ลิมิต ของ f(x) x เข้าใกล้ a นะครับ โอเค จะแสดงว่าค่านั้นน่ะหาลิมิตได้นะครับ ถ้ามันเท่ากันนะ แต่ว่าถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ย เราจะสรุปว่าไม่สามารถหาค่าของลิมิตได้นะครับ เราจะสรุปได้แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ เรามาดูของ หน้านี้ดีกว่า หน้านี้นะครับเขาบอกว่าจงอธิบายความหมายของประโยคต่อไปนี้นะครับ และสรุปลิมิตของฟังก์ชันที่ f เท่ากับ 2 นะครับ f เท่ากับ 2 ทางซ้ายนะครับ x เข้าใกล้ 2 ทางซ้ายเนี่ย เท่ากับ 1 แล้วก็ลิมิต f เข้าใกล้ 2 ทางขวา เท่ากับลบ1 จะเห็นว่ามันไม่เท่ากันนะครับคำว่าไม่เท่ากันเนี่ย เราจึงสรุปได้ว่า นะครับ ไม่ สามารถ หาลิมิตได้นะครับ ไม่สามารถหาลิมิตได้นะครับ ทีนี้ ถ้ามันเท่ากันอ่ะสมมติว่ามันเท่ากันคือเท่ากับ1นะครับอ่ะก็จะบอกว่าลิมิตเนี้ยมีค่าเท่ากับ1แต่กรณีนี้มันไม่เท่ากันนะครับ ก็บอกว่ามันไม่สามารถหาค่าลิมิตได้นะครับ ต่อมามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ทีนี้ปกติแล้วนะครับ เราจะต้องหาลิมิตทางซ้ายแล้วก็หาลิมิตทางขวาก่อนนะครับ อ่ะ มาดูเขาจะกำหนดฟังก์ชันมาให้นะครับ f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ4ส่วน x ลบ2ทีนี้ เขาหาให้หา ลิมิตของ x เข้าใกล้2แล้วก็ f 2เรามาหา f 2กันก่อน มันง่ายกว่านะครับ f 2 f 2เราเห็นว่า2มันแทนเข้าไป x เนาะก็เราก็ใช้แทนลงไปเลยนะคะ ก็จะเป็น2กำลัง2ลบ4ส่วน2ลบ2จะได้เป็น0ส่วน0จะเห็นว่ามันไม่สามารถหาค่าได้นะครับ ทำไมถึงระบุว่าไม่สามารถหาค่าได้ เนื่องจากอะไร เนื่องจากส่วนเนี่ยมันเป็นศูนย์ซึ่งเศษส่วนเนี่ยที่เราเรียนมาที่ผ่านมาในระดับ 4 5 6 หรือ 1ม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยจะเห็นว่าส่วนห้ามเป็นศูนย์นะครับในระบบจำนวนจริง ดังนั้นนะครับ f 2เนี่ยจึงไม่สามารถหาค่าได้ แต่ถ้าเป็นลิมิตล่ะครับ ถ้าเป็นลิมิต x เข้าใกล้2 f(x) นะครับ เราก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ4ส่วน x ลบ2ทีนี้อันดับแรกเลยเราจะต้องจัดรูปของลิมิตก่อนนะครับ จัดรูป ด้านบนนะครับก็จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยมันเป็น จัดให้เป็นรูปของผลต่างกำลังสองนะครับ ผลต่างกำลังสองก็จะได้เป็น x ลบ2กับ x บวก2ส่วนด้วย x ลบ2ซึ่งตรงนี้เราสามารถตัดทอนได้นะครับ มันก็จะได้เท่ากับลิมิต ของ x เข้าใกล้2เนี่ยเท่ากับ x บวก2เราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ ก็ได้เป็น2บวก2จะมีค่าเท่ากับ4ถ้ามันหาลิมิตได้นะครับ ก็ตอบ4นั่นเอง ก็คือถ้ามันเข้าใกล้2เนี่ย ถ้า x เข้าใกล้2เรื่อยๆนะ f(x) จะมีค่าเท่ากับ4นั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับ มาดูที่แบบฝึกหัดนะครับ เราก็ทดสอบความรู้ของลิมิตมาแล้วนะครับ ก็มาลองทำแบบฝึกหัดดู ถ้า f(x) x เข้าใกล้ a ทางบวก เท่ากับ10ทางซ้ายก็เท่ากับ10 บวกเท่ากับ 10 ซ้ายก็เท่ากับ 10 ดังนั้น ลิมิตของ x เข้าใกล้ a เนี่ย ของฟังก์ชัน f(x) เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 10 พอดีนะครับ แบบนี้ โอเคครับ มาดูตัวอย่างต่อมาครับ ต่อมาที่นี้เขาจะกำหนดว่าเขาจะกำหนดฟังก์ชัน f(x) มาแต่ว่ามีทั้งหมด2สมการนะครับ สมการแรกคือ f(x) เท่ากับ x กำลัง2เมื่อ x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 2 แล้วก็ x บวก2เมื่อ x เนี่ยน้อยกว่า 2 นะครับ วิธีการหาเนี่ยเราจะต้องหาทางบวกแล้วก็ทางลบนะครับ แล้วก็สรุปว่ามันเท่ากันไหม มาดูทางบวกก่อนนะครับ x เข้าใกล้ 2 ทางบวกนะครับ ของ f(x) ทางบวกมันก็คือค่าที่มากกว่า 2 อยู่นิดนึง อาจจะเป็น 2.0001 อย่างเงี้ย ซึ่งมากกว่า 2 เราจะใช้สมการด้านบนนะครับ ก็จะได้ว่าเป็น ลิมิตของ x เข้าใกล้ 2 ทางบวกนะครับ ของ x กำลัง 2 เราก็แทนค่า 2 ลงไปเลย ก็จะได้เป็น 2 กำลัง 2 มีค่าเท่ากับ 4 นั่นเอง ต่อมาถ้าเป็นทางลบนะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ 2 ทางลบของ f(x) เข้าใกล้ 2 ทางลบคือน้อยกว่า 2 น้อยกว่า 2 เราจะใช้สมการ 2 นะครับ ที่บอกว่าน้อยกว่า 2 ก็จะใช้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ 2 ทางลบ เป็น x บวก 2 นะครับ แทนค่าลงก็จะเป็น 2 บวก 2 เท่ากับ 4 เมื่อมันเท่ากันแล้วนะครับ เราจะสามารถสรุปได้เลยว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 4 นะครับ โอเค มาดูแบบฝึกหัดต่อมานะครับ สมการเป็นสมการเดิมเลย แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แล้วก็ x น้อยกว่า 1 นะครับ มาดูทางบวกนะครับ เหมือนเดิมเลย x เข้าใกล้ 1 ทางบวก ใช้สูตรด้านบนเนาะ x กำลัง 2 จะได้เป็น 1 กำลัง 2 มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ ต่อมาทางลบ ลิมิตของ x เข้าใกล้ 1 ทางลบ จะได้เป็น x บวก x บวก 2 จะมีค่าเท่ากับ 1 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 3 ซึ่งมันไม่เท่ากันนะครับ จึงบอกว่า ไม่ สามารถ หา ลิมิต ของ ไม่สามารถหา ลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้1นะครับ เพราะว่าค่าทางบวกกับค่าทางลบไม่เท่ากันนะครับ โอเค มาดูแบบฝึกหัดข้อนี้นะครับ เขาบอกว่า จงตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ คำถามแรกนะครับ ลิมิต2ทางบวกนะครับ2ทางบวก แล้วก็มาดูที่ x เป็น2นะครับ ทางบวกก็คือ มากกว่า2ก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับ มากกว่า2จะอยู่ค่าที่2นั่นเอง ต่อมา2จากทางลบ ก็มาดู ในทางบวกเนาะ2แล้วก็มาดูทางลบ ทางลบก็อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ1นั่นเอง ลิมิต2จึงเขาบอกว่าบวกทางบวกกับทางลบไม่เท่ากันเนาะ ก็ไม่สามารถหาได้นะครับ โอเค ต่อมามาดูข้อ2นะครับ ลิมิต1ทางบวกนะครับ ลิมิต1ทางบวก ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ1ทางบวกก็จะมาทางนี้นะครับ ก็จะได้เป็น0ลิมิต1ทางลบ ขึ้นมาก็ตรงกับ0พอดีเหมือนเดิม ดังนั้นลิมิตจึงเท่ากับ0 0ทางบวก 0ทางบวก ตรงนี้เนาะ ได้เป็นลบ1 0ทางลบ ก็ได้เป็น1ก็ ไม่สามารถหาค่าได้ โอเคครับ ข้อ4ครับ ลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ1นะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ เราจะเห็นว่า เข้าใกล้ลบ1จากลบก็ อยู่ที่1จากทางบวกก็1ดังนั้นเข้าใกล้ลบ1ก็จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ โอเค ข้อ5จากกราฟนะครับ ฟังก์ชัน f ลิมิตหาค่าไม่ได้ที่ x เท่ากับ x เท่ากับ2แล้วก็ x เท่ากับ0นะครับ ที่ไม่สามารถหาค่าได้ เพราะว่าค่ามันไม่เท่ากันนะครับ โอเคครับ มาดูที่หน้าสุดท้ายนะครับ ก็จะมีโจทย์ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ข้อ1กันก่อนเลยนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย โอเค ข้อ1นะครับ ลิมิตของ 6 เมื่อ x เท่ากับ0นะครับ ลิมิตเนี่ย เมื่อ x เป็น0ก็เท่ากับ6 ลิมิตเป็น1ก็เท่ากับ6 0ทางลบก็เท่ากับ6 0ทางบวกก็เท่ากับ6ดังนั้นข้อ1จึงตอบ6ครับ โอเค ข้อ2นะครับ ลิมิตลบ2นะครับ ก็แทนลบ2เข้าไปในวงเล็บเลยนะครับ ก็จะเป็น ลบ2กำลัง2ก็ได้เป็นนะครับ3คูณลบ2กำลัง2บวก1เท่ากับ2 2เป็น4 4 3 2เป็น13นะครับ ต่อมาข้อ3ก็แทน3ลงไปเลยนะครับ ได้เป็น3คูณ3 3คูณ2บวก1เท่ากับ9คูณ7 9 7 63นะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่ต้อง มันไม่ได้แยกสมการเป็นทางบวกกับทางลบให้นะครับ ข้อ4นะครับเอาเป็นข้อสุดท้ายของคลิปนี้ละกันนะครับ ข้อ4ก็แทน1ลงไปเลยนะครับ ก็จะได้ว่า1กำลัง2บวก3คูณ1ลบ4ส่วนด้วย1นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ1บวก3ลบ4เท่ากับ0นะครับ ตอบ0โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย